สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผม เพื่อนๆนะครับเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราจะนำหัวอาหารหมูเนี่ยมาใช้เลี้ยงไก่เนี่ย หลายคนนะครับก็จะกลัวเกิดปัญหาคือ ขาอ่อนนะครับผมข้อบวมนะครับไก่อ้วนเกินไปนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยหัวอาหารหมูเนี่ยเขาจะมีรุ่นนะครับผมมี สำหรับช่วงอายุนะครับที่จะให้เราใช้นะครับว่า หมูเนี่ยหัวอาหารหมูเนี่ยมีช่วงอายุอะไรบ้างนะครับผมหลักๆที่เราใช้กันก็จะมีแค่ หนึ่งนะครับที่ เราข้องใจกันก็คือหมูนมนะครับผมหมูนมหรือนมเทียมนะครับผม คือหมูนมเนี่ยหรือว่านมเทียมก็จะเป็นหัวอาหารหมูแรกเกิด นะครับผม2หมูรุ่นนะครับผมหมูรุ่นเนี่ยก็จะอยู่ช่วงอายุหมูเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมานะครับอยู่ที่ช่วงน้ำหนักประมาณ25นะครับผมถึง40กิโลนะครับคราวนี้เนี่ย ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่า เราจะใช้หัวอาหาร ประเภทไหนดีนะครับผมถึงจะเอามาเลี้ยงไก่นะครับของเราโดยที่ไม่ให้เกิด ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับมากกว่าการเสียหายคำว่าเสียหายเนาะ ก็จะต้องอธิบายฟังแบบนี้นะครับผมหมูนมนะครับผมหรือนมเทียมเนี่ยเขานะครับจะสร้างมาเพื่อทดแทนนะครับ นมจากแม่หมูนะครับผมจากแม่สุกรนะนั่นแหละให้หมูกินนะครับนั่นหมายความว่าหมู หัวอาหารรุ่นนี้เนี่ยนะครับของหมูนมเนี่ยเขาก็จะมีโปรตีนสูงนะครับผม แล้วก็มีเขาเรียกอะไรไง ให้พลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าหมูนะครับ หมูเล็กเนี่ยที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยนะครับเขาจะมีกระเพาะน้อยนะครับเขา จะกินอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเขาต้องการให้สารอาหารนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะงั้นเขาก็จะไปอัดเรื่องให้หมูเนี่ยตัวอั้นนะครับตัวอั้นตัวกลมนะครับตัวอ้วนกระปุกลุกนะครับดูน่ารักเชียวนะครับช่วงที่กินหมูนมเพราะว่าโปรตีนเยอะนะครับผมแล้วก็ให้พลังงานค่อนข้างเยอะ นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานำมาให้ไก่กินเนี่ยไก่นะครับซึ่ง จะใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องการที่จะเร่งการเจริญเติบโตขนาดนั้นนะครับผมพอเราได้รับสารอาหารเยอะๆนะครับในปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับได้รับโปรตีนเยอะเกินไปก็จะทำให้ไก่เนี่ยมีอาการอ้วนบวมนะครับเหมือนไก่ตัวบวมนะครับอ้วนบวมแล้วก็จะทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยผิด นะครับผิดหรือเร็วเกินไปนะครับทำให้ทรงขา นะครับเปลี่ยนนะครับทรงขาออกมันจะเปลี่ยนแปลงไปคือจะสูงยาวเก้งก้างนะครับแล้วทำให้ข้อขาเริ่ม รับการเปลี่ยนแปลงไม่ไหวนะครับผมรับน้ำหนักของตัวไก่ไม่ไหวก็จะทำให้ไก่เนี่ยเดินเดินไปแล้วก็นอนเดินเดินไปแล้วก็นอนนั่นหมายความว่าเขาเริ่มมีอาการปวดล้านะครับผม ก็ทำให้ไก่เนี่ยกลายเป็นไก่ขาอ่อนได้เถอะทะได้นะครับไม่เหมาะที่จะ ให้ เอามาใช้ในประโยชน์ อื่นๆนะครับผมนี่คือ ของหมูนมเนาะที่อธิบายให้ฟังนะครับผมแล้วเราจะใช้ได้ไหม นะครับของทุกอย่างนะครับมีคุณมีโทษนะครับอยู่ที่ระยะเวลาและที่เราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมถ้าเราเอามาให้ไก่เล็กกินนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ2 อาทิตย์นะครับผม 1-2 อาทิตย์เนี่ยนะครับกินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับสำหรับ ไก่ที่เราเลี้ยงตอนนั้นนะครับคือ ก็จะเกิดประโยชน์คือให้ไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมได้รับสารอาหารเพียงพอนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะให้กินต่อเนี่ยก็ควรจะผสมข้าวเปลือกเข้าไปแบบนี้นะครับผมเพื่อจะช่วยให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารจากหัวอาหารได้น้อยลงนะครับแล้วก็ได้มีข้าวเปลือกเข้ามาทดแทนกันนะครับ อ่ะ มาหัวอาหารตัวที่2มาถึงอาหารในตัวที่2เนี่ยคือหมูรุ่นนะครับ จะเป็นหมูน้ำหนักอายุ 25-40 กิโลนะครับผมที่เราจะนำมาให้ไก่เราเนี่ยนะ ของหมูรุ่นเนี่ยนะครับเขาจะให้โปรตีนมาน้อยกว่าหมูนมค่อนข้างเยอะนะครับหรือนมเทียมค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าเกิดนมเทียมเนี่ยจะให้มา 20% เนี่ยของ หมูรุ่นเนี่ยจะอยู่แค่ 18 นะครับแค่ 18% นะ แล้วเขาเพิ่มอะไรเข้ามาให้เรานะครับผมเขาจะเพิ่ม แคลเซียมมาให้เรานะครับผมเพิ่มกากใยอาหารมาให้เรานะครับผมและลดปริมาณโปรตีนลงนั่นหมายความว่านะครับพอเรานำมาใช้กับไก่แล้วเนี่ยมันจะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีกว่าหมูนมนะครับผม คือ นะครับไก่เราเนี่ยที่กินเนี่ยเขาก็ต้องการแคลเซียมเพื่อที่จะมาทำให้ร่างกายของไก่เนี่ยเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับผมและก็โปรตีนเนี่ยก็อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับเอามาใช้ช่วงระยะเวลาที่พอเหมาะเหมือนกันนะครับผมอาทิเช่นนะครับเราก็ให้กินในเวลาที่ช่วงอายุ 2 เดือนนะครับ ตั้งแต่1 เดือนถึง2 เดือนพอนะครับผมไม่เกิน3 เดือนนะฮะ แล้วก็เริ่มผสมกับข้าวเปลือกนะครับข้าวโพด นะฮะเพื่อที่จะให้ไก่เนี่ยมีสารอาหารตัวอื่นเข้าไปนะครับช่วยเจือจางให้ประโยชน์จากหัวอาหารเนี่ยน้อยลงมานิดนึงนะครับทำให้ไก่เนี่ยขาไม่อ่อนไม่อ้วนนะครับแต่ถ้าเกิด ต้องการจะใช้จริงๆเนี่ยระหว่างหมูนมนะครับผมกับหมูรุ่นเนี่ย คือ หมูรุ่นเนี่ยจะเหมาะกว่านะครับกับการที่เราจะเอามาเลี้ยงไก่นะแต่ก็ไม่สมควรที่จะกินในระยะเวลาที่นานๆนะครับผมคือจะไม่กินหัวอาหารเพียวๆมาเป็นระยะเวลานานๆจนอายุ 7-8 เดือนอย่างเงี้ยนะครับ ไก่ก็จะเกิดอาการขาอ่อนหรือเกิดอาการเสียหายจากตัวไก่จากตัวหัวอาหารเนี่ยได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเราให้กินเนี่ยอายุ 1-2 เดือนนะครับพอเข้า3 เดือนถึง8 เดือนเนี่ย ถ้าจะให้กินอยู่ก็ควรจะผสมนะครับผมผสมกับข้าวเปลือกข้าวโพดเปลี่ยนลำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ จะบอกว่าเปลี่ยนลำเนี่ยในตัวหัวอาหารเขามีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเอามาผสมกับข้าวเปลือกหรือข้าวโพดจะดีกว่านะครับให้กินนะครับ ต่อมานะครับต่อจาก2เดือนเนี่ยจากอายุ2เดือนจนถึง8เดือนเนี่ยได้แต่ต้องผสม2อย่าง3อย่างที่ผมได้เอ่ยขึ้นมาให้ดูใช่ไหม คราวนี้เนี่ยหัวอาหารหมูนมเนี่ยบางยี่ห้อเขาจะผสมยามานะครับผมผสมยามาเพื่อที่จะไม่ให้ลูกหมูเนี่ยเขาป่วยนะครับเพราะฉะนั้นยาบางตัวเนี่ย มันแรงเกินไปสำหรับลูกไก่เรานะครับหลายๆคนอาจจะเอาหมูนมมาเลี้ยงแล้วไก่เกิดอาการ แพ้ยาเสียหายได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะเกิดจากการที่เขาผสมยามาเขาจะส่วนใหญ่เขาจะผสมยาแก้ท้องเสียเข้ามา ยาแก้ไข้แก้หวัดนะครับ ประมาณพวกนี้นะครับที่พีเอฟจำได้นะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงการหมูค่อนข้างนานแล้วนะแต่หลักๆเลยเขาจะผสมพวกแก้ท้องเสียมาให้นะครับผมในหัวอาหารหมูนมนะเพราะฉะนั้นไก่เราไม่จำเป็นที่ต้องกินนะครับเพราะว่า ไก่เราเนี่ยไม่ได้ไปกิน นมจากแม่นะครับคือที่เขาผสมมาให้เนี่ยเพราะว่าแม่หมูเขานอนอยู่กับพื้นไง หัวนมเขาก็จะเปื้อนมูลเขาเปื้อนหลายอย่างนะครับเปื้อนมูลลูกหมูด้วยอะไรด้วยก็จะกลายเป็นทำให้หมูเนี่ยเกิดอาการท้องเสีย นะครับเขาก็เลยต้องผสมหัวอาหารผสมยาแก้ท้องเสียเข้ามาในหัวอาหารนะครับซึ่งมันไม่จำเป็น ต่อความต้องการของลูกไก่หรือไก่ที่เราจะมาเลี้ยงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับหลักๆเลยนะครับของพี่เอฟนะครับก็จะเน้นใช้ที่ หมูรุ่นซะมากกว่านะครับผมก็จะช่วยหมูรุ่นจะช่วยอะไรนะครับช่วงของหมูรุ่นเนี่ยเขาจะช่วยขยายโครงสร้างของหมูใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับไก่ที่เรานำมาเลี้ยงเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้ แข็งแรงนะฮะแต่ก็ไม่สมควรที่จะกินนานเกินไปเพราะว่าจะทำให้กระดูกของไก่เราเนี่ยสูงยาวผิดรูปผิดร่างไปได้นะครับผมก็จะทำให้ไก่เกิดอาการเดินเป๋เดินขาอ่อนเดินอะไรประมาณนี้ก็ลักษณะข้อเสียก็จะคล้ายๆกับหมูนมนั่นแหละนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มานั่ง เล่าเหลาให้ฟัง <laughs> นะครับว่าหัวอาหาร2ชนิดนี้นะครับ มีข้อดีข้อเสียแบบไหนนะแต่คราวนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าจะหาหัวอาหารประเภทไหนนะครับมาใช้ได้เนาะมันก็ใช้ได้ทั้ง2ประเภทนี่แหละครับแต่อยู่ที่ระยะเวลาในการใช้ของเรานะครับไม่ควรใช้นานเกินไปไม่ควรใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับใช้แต่พอดีนะครับทุกอย่างมีประโยชน์และมีโทษอยู่ในตัวมันเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปแล้วครับบ๊ายบาย